สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม BM เด็กเทพนะคะ ตอนแรกผมอยู่ในปราสาทเจ้าหญิง แล้วมันคือแอนลิน่าที่คนดูมาไล่ๆคลิปอะ เนียน่า ตัวคนอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมก็โหลดเกม นี้มาโอ้ย ผมเกิดเธอคุณขับน้อง ผมจะทำคลิปให้น้องๆดูนะคะ ตอนนี้ผมอยากเข้าไปในปราสาท ให้น้องๆดูโอ้โห รถแมคโครอันใหญ่นี้ มันขับยังไงนี่ โคตรลื่นเลย
Wow.
มันลื่นอะไรแบบนี้
Wow.
จะลงเลย ตอนนี้น่าจะเป็นโค้งสะพานโอ้ยหนาวเนาะ มันก็ต้องง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับน้องๆ